My God My God
วันนี้มันน่าจะเปิดเร็วเพราะเข้าไปกัน
ในที่สุด รอมากี่นาทีป้า2 ชั่วโมงจริงเหรอ พูดจริง เป็นไงน้องเสียวไหม
เขียว
เสียวมากเลยเหรอ
เจ็บไข่เลย
เจ๊ ภูมิอันนี้อาการอะไร อาการกลัว
กลัว
เ
ตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย Morning เหรอ Morning
Morning
วันนี้ เป็นวันที่
วันนี้เราจะไปที่ดิสนีย์แลนด์
โอ้โหเห็น
โอ้ยไปดิสนีย์ซี
ไปดิสนีย์ซีนะ มั่วอีก เดี๋ยวภูกิจกำลังจะซื้อตั๋ว My God My God
วันนี้มันน่าจะเปิดเร็วเพราะเข้าไปกันแล้วพี่น้อยดูดิ
ไปแก๊งดิสนีย์
เราว่าเรามาเช้าแล้วนะ
เออ
มีคนเช้ากว่า
<laughs> มีคนเช้ากว่าเป็นเยอะเลยนะ <laughs> ยังมองไม่เห็นหางแถวเลยนะคะตอนนี้
ร้อยร้อย
ตอนนี้เราใกล้แล้วใกล้ความจริง
นี่มันซื้อแบบทุกอันเลยไม่ได้เหรอ
ใกล้ความจริงเขา security check ก่อน
中までお進みください。ありがとうございます。検査終了です。お待たせいたしました。前の四角へお進みください。ありがとうございます。検査終了です。お待たせいたし
โอ้โห ข้างในก็ยังอีกเยอะค่ะ ในที่สุด เราก็เข้ามาได้สำเร็จ ในที่สุดเราก็เข้ามาได้สำเร็จภูเก็ตยูฮูไหน
พอ story ได้ทุกคนไปก่อน
ต้องเล่นทุกคนก็กดไปเลย
Toy Story ไปก่อน
Toy Story อ่ะ
แล้วเราก็ไปเล่นอย่างอื่น
เออ
นี่เอาเวลาไหนโอ้ทุ่มหนึ่งเลยเหรอ
โอ้ my god
ทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาไปก่อนซื้อไปก่อนใช้เงินฟาดไปก่อน
ซื้อตั๋วเอ็กเพรส ต้องรอทุ่มหนึ่ง นี่คือตั้งใจไม่เอาเสื้อมาเพราะว่า <laughs> จะซื้อใหม่นะคะ
ค่ะ ตายเอาดัก
ไปที่ไหนคนก็เยอะไปหมด คิวยาวทุกอย่าง แผนกเติมเสบียงค่ะ แผนกเติมเสบียงค่ะ
อย่าหล่นนะหล่นแล้วอดนะ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม โอ้ อร่อยไหม โอเค กินเยอะๆ นี่คือคิว เรากินไก่หมดแล้ว เราก็คงยังไม่ถึงคิว ตอนนี้ก็ยังวนไม่เลิก ยังอีกยาวไกล ไม่จบง่ายๆนะ ในที่สุด รอมากี่นาทีป้า
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงจริงเหรอ พูดจริง
เออได้
2 ชั่วโมง
ตอนนี้2 ชั่วโมงได้อะ
ตอนนี้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ความจริง อ้าว ออกแล้วอ่ะ โอ้ เรานึกว่า <laughs> การต่อคิวเราเสร็จแล้วเปล่าจ้า โอ้โห คนยังอีกเป็นล้าน เรายังคงไม่ได้เล่น ให้ถ่ายเจหน่อย เจ เรายังไม่ได้เล่นอีกหรอ
ชั่วโมงนึงแล้ว
เกินแล้วเนี่ย นี่นะคะ ยังอีกยาวไกลค่ะกำลังจะไปกันแล้วแก๊งนั้น บ๊ายบาย ไม่เห็นภูกิจเลย บอกอะไรไม่เห็นแล้วจ้ะเป็นไงน้องเสียวไหม
เขียว
เสียวมากเลยเหรอ
เจ็บไข่เลย
เจ็บฮะ ทำไมเจ็บไข่อ่ะ
เพราะว่า มันตอนมันมีแสงมันก็ลงไปเลย
แล้วก็เจ็บไข่ยังไง
ไข่แตกเลยใช่ไหม
มันเป็นเนินอ่ะ
My God มามีถ่ายไม่ทันไปที่ต่อไป อันนี้แอปมันก็ทำให้ง่ายขึ้นหรือเปล่า หัวหน้าทัวร์ซื้อ Express ซื้อ Express ไป นี่เราใช้เงินแก้ปัญหา fast pass ที่นี่ไม่เหมือนที่ Universal นะ อันนี้คือเขามี limit ในการซื้อ เราใช้แอปพลิเคชันของดิสนีย์ แล้วก็สร้างกลุ่ม แล้วเราก็ซื้อ Express พร้อมกันทีเดียว ค่อนข้างสะดวกเลย ใครมาก็ลองไปโหลดแอปเล่นดู Express เขาค่อนข้าง limit จริงๆ เพื่อให้มันเป็น Express จริงๆ เรารออันเมื่อกี้เรารอ2 ชั่วโมง เราก็กด ซื้อ Express ไปได้3อัน ของเล่นบางอย่าง ถ้ามัน Express เต็มแล้วเขาก็ไม่ให้ นี่ขนาด Express นะ กุญแจ โชว์แอปพลิเคชันให้ดู นี่ มันจะบอกว่า ของเล่นอะไรรอ เท่าไหร่ 130 นาที อันนี้มันเล่นอะไรเนี่ย Splash Mountain เหรอ แล้วก็เลือกเอา ว่าเรา จะซื้อตั๋วอะไร กำลังจะถึงแล้ว เร็วมากตั๋ว Express อุ้ย ไป เข้าไป อันนี้ไม่มีอะไรหวาดเสียวเลยนะ เสร็จแบบงงๆ ตอนนี้กำลังรอแถวป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นมัทฉะ white chocolate คนเยอะมาก แม้กระทั่ง ซื้อป๊อปคอร์นเลยต้องกระจายกำลังไปต่อคิว เล่นของเล่น ซื้ออาหารแล้วก็ซื้อป๊อปคอร์นกำลังจะถึงคิวแล้ว จ่ายไปแล้ว 6,800 เยน มารอดูกัน เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวต่อ วันนี้เจอเด็กๆแล้ว
ทำยังไงได้ล่ะลูก
เจ๋หิวหิวใช่ไหมคะ ทำไมหิวกันตลอดเวลาไม่เข้าใจ หิวอีกอะ หิวตลอดเวลา
กินทั้งวัน
ฮะ
กิน ได้กินด้วยการวางดี
เรารออินเดียนาโจนมากี่นาทีแล้วครับ
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงหนึ่ง อินเดียนาโจนของเรา
ในที่สุดพวกเราก็ได้เข้าแล้วนะคะ
แล้วในนี้ยังมีแถวอีกเยอะหรือเปล่า ก็ไม่รู้ อินเดียนาโจนของเรา เป็นเวลากว่า2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่าๆดูสภาพคน ภูมิอันนี้อาการอะไร อาการกลัว เขาบิวลมอยู่ นี่คือใกล้แล้วล่ะเนาะเครื่องเล่นละ2 ชั่วโมงกว่าๆใกล้จะถึงตาเราแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร กลัวเหรอ ดูหน้าดูหน้า ออกมาแล้วภูมิมันน่ากลัวอย่างที่คิดไหม
ไม่
เออ ไม่น่ากลัวเลยเห็นไหม น้องกลัวไหม
กลัวอยู่
อ้าวเหรอ มิกกี้เมาส์น่ารัก มันก็เหมือนเก๋ อร่อยภูเก็ต เป็นไรกันนะเป็นไรกันนะอ้าวเนอะ <laughs> เอามาหลายตัว
เดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้ว
แดงของเขาเลย
เอออ่ะ
บ๊ายบาย
เย้ Thank you. Bye bye. Bye bye. ตอนนี้เครื่องเล่น tower ไม่ต้องกลัวน้องเก่งอยู่แล้ว เมื่อกี้น่ากลัวป่ะล่ะ อินเดียนาโจนอ่ะ อันเนี้ยน่ากลัวน้อยกว่าอินเดียนาโจนอ่ะใช่ป่ะ ใช่
น่าโดนน่ากลัว
อันนี้เป็น fast track ก็เลยไว น้องไม่กลัวหรอกมันไม่รู้ มีเด็กงอแงหนึ่งคน fast track ก็คือไวมาก
อ๋อลิงจ่อย
อย่าเห็นตรงไหนยิงมันเลยนะ
私の忠告を聞け。呪いは本物だ。
ยิงไอ้ตัวตุ๊กตาแล้วเนี่ย
จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
กินไฟหน่อยกินไฟน้องหน่อย
เออเสียวท้องเฉยๆเออ
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng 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 neng.
เวลานี้ก็มืดแล้ว เล่นเสร็จออกมามืดเลย เราออเดอร์อะไรมาหรอครับ ชูโร่มันคืออะไรหรอครับ มาแล้ว แป้งทอด แต่เป็นรูปมิกกี้เมาส์ใช่ไหม ไปลูก เสร็จแล้ว การนั่งรถไฟอย่างรวดเร็ว คือเล่นเนี่ยแป๊บเดียวหมด แต่ว่ารอนานหมด มีไฟอะไรขายอ่ะ มีไฟอะไรขาย ของเล่นมาแล้วหนึ่ง โอ้ bubble ได้แล้ว bubble bubble
3,000
ไปอ้อล้ออะไรตรงนี้ น่ารัก นี่ฝูงมหาชนกำลังจับจองพื้นที่เพื่อรอดูพลุเรามาถึงตรงนี้แล้ว คนเยอะมากเอกเพจก็ยังเยอะเลยค่ะ
โอ้ยต้องถ่ายคะแนน
อันนี้สนุกสุดเลยป่ะ
ผมได้70,000
สนุกสุดเลยเหรอโอ้ไม่มีใครคุยด้วยเลยคะเท่าไหร่คะ90,000 กว่าค่ะ
104,000ค่ะ
เอาไปได้ทีละอัน
มันได้ทีละอัน ท่าตลกน้องน้องวิ่งแล้ว เออเอาเออเงยหน้า
เงยหน้าหน่อย
มิกกี้เมาส์40 ปี มิกกี้เมาส์แก่กว่าเราอีกงั้นเนี่ยฮะ
แก่กว่าน้องตั้งหลาย
แก่กว่ามีด้วย อุ้ยอายุเท่าป้าเลยเหรอ40 ปีอ่ะ bye bye โตเกียวดิสนีย์ซี ภูมิถ่ายไหมลูกมามีถ่ายให้ไหม
Farewell my friend.
นี่ถ่ายตรงนี้ได้ถ่ายให้อ้าว
ไปแล้วแพนเดินแล้ว
หนึ่งสองสามโหยเป็นหนึ่งวันที่แบบ
เหนื่อยมาก
<laughs>
ปวด
ฟันฝ่า
ปวดหัว
เป็นหนึ่งวันที่ฟันฝ่ามากๆ แต่ละคน
จันน้องเล่าประสบการณ์เกือบตายให้หน่อยวันเนี้ย
น้องไง
อะไรเกิดขึ้น
ประสบการณ์เฉียดตายไงน้องจะตายอยู่แล้ว
จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว
ไม่ตายไม่ตาย คลิปมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ได้ยินเสียงแน่นอน เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเมื่อย
คนก็ยังเยอะอยู่เลย ไปผจญภัยที่ ดิสนีย์กลับมา โอ้ สิ่งที่อร่อยที่สุดก็คือ
มาม่า
<laughs> เริ่มคิดถึงอาหารไทยไง เริ่มกินมาม่าไทย ปลาก็ด้วย อันนี้ก็กินน้ำพริกอีก โอ้ น้ำซุปมันอร่อยมากจริงๆ ไม่รู้ว่าดิสนีย์กับวัดอะไรจะฮอตกว่ากัน เด็กๆมาเล่นเกม